สวัสดีค่ะ เพลินไปในเกาหลีกับป้าใหญ่วันนี้นะคะ พาทุกท่านมาเดินเล่นค่ะ ที่อุโมงค์ลอดทางรถไฟ หน้าสถานีรถไฟซินชน หรือว่าหน้ามหาวิทยาลัยสตรีอิลฮวานั่นเองนะคะ ซึ่งอุโมงค์นี้นะคะ เป็นที่ที่เขาใช้ถ่ายทำหนังละครกันบ่อยๆค่ะ แหมศิลปะนะคะ ที่ไหนก็เหมือนกันหมดนะ <laughs> ค่ะ เอาละค่ะ เดินมาเรื่อยๆตรงนี้นะคะ เจอแล้วค่ะ นี่ด้านบนนะคะ ก็เป็นรางรถไฟค่ะ แต่ด้านล่างเป็นอุโมงค์นะคะ ป้าใหญ่ก็ยังไม่เคยเดินเข้าไปเหมือนกันนะคะ เป็นครั้งแรกค่ะ เพราะว่าเด็กๆนักศึกษาก็บอกคุณป้าครับ คุณป้าคะ อุโมงค์เนี่ยสวยมากเลย ลองไปถ่ายดูนะครับ ค่ะ จัดไปค่ะ มาค่ะทุกท่านคะ มาตามรอยซีรีส์เกาหลีกันกับป้าใหญ่นะคะ มาแล้วค่ะ มีเพื่อนร่วมผจญภัยแล้วค่ะ เดินลอดอุโมงค์รถไฟด้วยกันนะคะ โอ้ ภาพวาดก็สวยนะคะ ท่านไหนที่ชื่นชอบงานศิลป์นะคะ สวยแปลกตาดีค่ะ สวยแบบนี้เขาถึงได้เลือกให้มาเป็นสถานที่ถ่ายทำหนังและละครนะคะ โอ้ เข้าใจเลือกนะคะ เดินมานะคะทุกท่าน ด้านหน้ามองเห็นแล้วค่ะ ปลายอุโมงค์ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ โอ้ ตรงนั้นคือ โรงพยาบาลนะคะ เซเวอรัลเพียงวอนของมหาวิทยาลัยยอนเซค่ะ มหาวิทยาลัยชื่อดังนะคะ 1 ใน 3 ของเกาหลีนะคะ โอเคค่ะ ถึงแล้วนะคะ ด้านหน้า ใช่จริงๆค่ะ นี่คือมหาวิทยาลัยยอนเซนะคะ ขวามือของป้าใหญ่คือปากทางเข้ามหาวิทยาลัยสตรีอินวาค่ะ เอาละค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่ร่วมเดินลอดอุโมงค์เดินเล่นมากับป้าใหญ่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งๆให้กับป้าใหญ่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ